ไปดูเหตุการณ์ตามจับหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์เลือดร้อนนะคะที่ไปก่อเหตุจ้วงแทงเด็กปั๊มได้รับบาดเจ็บล่าสุดทางตำรวจสามารถไปรวบตัวได้แล้วโดยยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากการที่เด็กปั๊มค่ะเติมน้ำมันหกหลายครั้งก่อนจะพูดเตือนไปและก็บานปลายถึงขนาดจ้วงมีดแทง ความคืบหน้ากรณีคนขับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะที่ได้ก่อเหตุจ้วงแทงเด็กปั๊มภายในปั๊มน้ำมันได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.สี่แยกสะพานดำถนนเพชรเกษมเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ตลอดล่าสุดทางตำรวจชุดสืบสวนโรงพักหาดใหญ่ค่ะสามารถจับกุมชายคนดังกล่าวที่ขับรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะก็คือนายสุเดชสุราตะโกอายุ 41 ปีโดยจับกุมได้ที่วินรถมอเตอร์ไซค์ หาดใหญ่ภูลสุวรรณบริเวณหน้าหอนาฬิกาหาดใหญ่พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์คันที่ก่อเหตุค่ะ พร้อมกับอาวุธมีดยาวประมาณ 5 นิ้วที่ใช้จ้วงแทงทั้งนี้หลังเกิดเรื่องนายสุเดชได้ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งจากเสื้อแขนยาวสีขาวเป็นเสื้อแขนยาวสีแดงแล้วก็มาเข้าคิวทำงานตามปกติเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากการสอบสวนนายสุเดชยอมรับสารภาพค่ะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงเนื่องจากมีปากเสียงกับเด็กปั๊มเพราะว่าเด็กปั๊มเติมน้ำมันหกใส่รถมาหลายครั้งจึงพูดตำหนิไปกระทั่งบานปลายมีเรื่องกันตามที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งนายสุเดชบอกค่ะว่าเหตุที่ต้องลงมือแทงเพราะเกิดบันดาลโทสะและก็โมโหที่เด็กปั๊มขับรถยนต์มาพยายามจะปาดหน้าและก็จะชนรถตัวเองจึงลงจากรถไปจ้วงแทงหนึ่งครั้งดังกล่าวเบื้องต้นโดนข้อหาหนักเลยนะคะเพราะว่าตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าและควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนโรงพักหาดใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ